พัสดุมาส่งแล้วค่ะทุกคนมาเบิ่งกันค่ะว่าวันนี้เราสั่งอิหยังมานะคะลำดับแรกเราก็แกะถุงที่เราได้รับมาก่อนนะคะ นี่แกะมาเบิ่งแล้วสิรู้เลยว่ามันเป็นอิหยังนะคะ มันก็คือคอนแทคเลนส์ของเรานั่นเองที่สั่งมาทั้งหมด 3 สีนะคะ มาเบิ่งกันค่ะว่ามีสีอิหยังแน่นะคะ ราคาที่สั่งมาบอกเลยว่าราคาน่ารักแฮงแฮงค่ะบ่ถึง 50 บาทค่ะทุกคน สีสวยมากค่ะทุกคนมาเบิ่งกันค่ะ มีสีอิหยังแน่ค่ะ สีที่สั่งมาก็มีสีฟ้านะคะ แล้วก็สีเทาแล้วก็สีเขียวนั่นเอง ตื่นเต้นกับสีเขียวบักคักนะคะ เดี๋ยวลองจะมาใส่สีเขียวให้เบิ่งกันค่ะทุกคน ขนาดของคอนแทคเลนส์นะคะ 14.2 ค่ะทุกคน เล็กเท่ากับตาจริงของเราเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่สีเขียวให้เบิ่งก่อนข้างหนึ่งค่ะ ทุกคนว่าเป็นจังใดบ้างนะคะ ใส่ออกมาแล้วนะคะ นี่ทุกคนมันเหมือนตากบเลยอะแต่มันกลมกลืนกับตาเฮาอะค่ะ ทุกคนเบิ่งค่ะ ว้าวบักคักทุกคนดูสิใส่เสร็จแล้วสองขานะคะเดี๋ยวจะให้เบิ่งค่ะ ทุกคนนี่ นี่ให้เบิ่งไกลๆค่ะทุกคน มันจะเป็นสีเขียวแบบเหมือนตากบเลยอะทุกคนน่ะแต่มันสวยนะ มันตัดขอบด้วยสีดำนะคะ ทุกคนนี่ สวยบักคักนะคะผู้ใดอยากได้ได้ทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ มีหลากหลายสีนะคะ ทุกคนหลายไซส์หลายขนาดของเขาเราอยากได้ก็ลองไปจิ้มลิงก์เบิ่งค่ะทุกคน